แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชนหลั่งล้นลดแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทองหรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหกหัว อยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณีประดับสวง พื้นแผ่นดินไทยบุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน
ว่าการ ในครั้งแรกเนี่ยถือว่าเยี่ยมมากนะที่ได้สนองตอบต่อยุทธศาสตร์และนโยบายตรงนี้นะคะก็เห็นว่า เราขับเคลื่อนไปเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบ แล้วก็สนองความต้องการของผู้สูงอายุในเรื่องของการเกิดโรคมากมายนะโดยเฉพาะโรค NCD แล้วก็โรคสมองเสื่อม ตรงนี้แล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยถ้าเราให้ผู้สูงอายุออกกำลังกายตลอดเวลาเนี่ย จะเห็นว่าคนที่เดี๋ยวนี้ที่ไม่ตายเพราะโควิดเนี่ยเพราะพวกออกกำลังกายที่ดูแลสุขภาพแต่พวกที่ไม่ได้ดูแลสุขภาพเนี่ยตายกันเยอะนะเพราะตรงเนี้ยก็เลยเห็นว่าเนี่ยคือหัวใจของนโยบายชาติยุทธศาสตร์ชาติที่ได้เข้าไปทำยุทธศาสตร์ชาติในระดับชาติด้วยนะตรงนี้ก็เลยเห็นว่า เป็นการสนองที่สำคัญมากและเป็นบทบาทที่สำคัญ งานที่สำคัญของอบจ.
จังหวัดบ้างอะไรเงี้ยอบจ.ทางอบจ.ผมไม่แน่ใจว่าโครงการนี้จะมีไหมนะ ซึ่งตรงนี้ผมว่าสำคัญมาก นะครับ ซึ่งเมื่อกี้พี่สาวก็ได้สรุปให้ฟังแล้วว่ามันได้ประโยชน์มากๆผู้สูงอายุหลายคนที่ทำ ของขายอยู่ที่บ้านที่มี กิจกรรมอะไรอยู่ที่บ้าน เดิมเราไม่เคยรู้เลยแต่เดี๋ยวนี้ พอก็ได้ความรู้ตัวนี้ไป เปิดดูใน TikTok เปิดดูใน สื่อนะ เนี่ย คัดแคปเนี่ยคัดแคปเห็นเยอะ CapCut
ตกลงหญิงไม่รู้จักสรุปเขาเรียกว่าอะไรนะ
CapCut
แคป
cap คือเก็บมาแล้วก็มาตัดมาตัดต่อ
แคป
คล้ายๆ
ถ่ายรูปมาแล้ว
คล้ายๆตัดต่อวิดีโอเนาะ
ตัดต่อ
ให้เป็นเรื่องเป็นราว
หญิงก็เลยบอกว่าหญิงไม่ได้สูงวัยนะคะแต่ตอนนี้ยังขอเรียนความรู้จากผู้สูงวัยได้ไหมคะ
เนี่ย ซึ่งพอมีตัวนี้พับโอ้เห็นเยอะเลยเดี๋ยวนี้ ทำไข่เค็ม ทำอะไรอะแซนด์วิช ปลูกผักสารพัดเลยโผล่ให้เห็นภายในอาทิตย์เดียวเนี่ย
ทีนี้พี่ มีอะไรที่แนะนำในเรื่องของศูนย์บริการ
ก็เนี่ย สิ่งเหล่านี้ผมว่า
เอาความรู้ใหม่ๆ
ใช่
มา ถ่ายทอด
ตรงนี้มันเป็นแหล่งเรียนรู้อะพูดง่ายๆเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ได้ตรงนี้ เหมือนกับที่พี่บอกว่าผมก็อยากเห็นที่เนี่ยเหมือนที่สสสนะเหมือนที่นั่นคือเข้าไปก็ ไม่ต้องมีคนมาบรรยายหรอกเยอะไปเดิน กดโน่นกดนี่มันก็โผล่ให้เราอ่านให้เราเห็น นะซึ่งตรงนี้อาจจะต้องอาศัยทางอบจนะว่าอาจจะต้อง ตั้งงบ เพื่อพัฒนาตรงนี้มันเกิดขึ้น มันจะได้ พี่สาวจะได้ไม่พูดคำว่ามัน อะไรสมมติมันลางหรือยังไง
คนอื่นมีไหมครับ
สุดท้ายมันต้องเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ด้วยที่จะเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์
แหล่งศึกษา
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ จะทำให้ เราจะได้มีงานทำร่วม
ครับมีใครไหมครับเดี๋ยวเจ้าที่ก็ดีละ พี่ไพรัต ตัวประสานโดยตรง
หวังว่ามันก็จะแก้ไขได้นะคะก็คือทำให้ทำงานตรงนี้อยู่ได้เหมือนครั้งแรกที่ศูนย์บริการ เกิดขึ้นตรงนี้มีการจัดกิจกรรมมีการพัฒนาศักยภาพวิทยากรมีการอะไรต่ออะไรการขับเคลื่อนตรงนี้ถามว่ามีปัญหาไหมมีปัญหามากตั้งแต่เรื่องของการวางเป้าหมายเพราะมันไม่ได้ตามที่เราวางเป้าเอาไว้ก็คือเป้าของพี่สาวก็บอกว่าจะต้องมีการส่งเสริมสุขภาพทำให้สุขภาพผู้สูงอายุ ดีแล้วก็มีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแต่พอเราวางผลลัพธ์เอาไว้เป้าหมาย เราวางผลลัพธ์วางเป้าหมายเอาไว้แต่การปฏิบัติจริงของเราเราตั้งใจว่าผู้สูงอายุทั้ง10 อำเภอจะต้องเข้ามาใช้ศูนย์บริการแต่พอทำจริงๆเนี่ย มีปัญหา ว่า อำเภอที่อยู่ไกลๆเขาก็ไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้ ด้วย อุปสรรคเรื่องของการเดินทางหรือว่าอะไรตรงนี้ทีนี้ก็จะมีอำเภอใกล้ๆพออำเภอใกล้ๆเข้ามา แล้วคนที่ มาก็จะเปลี่ยนตลอด เพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะเก็บ
แบ่งโซนไปอีกโซนหนึ่งเป็นของผู้สูงอายุที่ทำสมมุติเราปลูกผักหรือใครมาเอาไปขายได้เราก็ขอทำโปรโมทในรายผู้สูงอายุว่าตรงนั้นมันมีศูนย์นะสองของท่านวินัยก็คนพิการก็เอาของไปวางได้พื้นที่ชั้นล่างที่ติดกับบ้านป่าเปรมที่สงขลาจะเป็นศูนย์โอท็อปแล้วก็จะมีร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งที่ว่างอยู่ตอนนี้หญิงไม่ได้ให้ใครเช่าเลยหญิงต้องการบูรณาการเป็นของโซนของโอท็อปผู้สูงอายุแล้วก็ คนพิการค่ะตรงนั้นที่หญิงจะบอกว่าเรากำลังจะเสริมให้เพียงแต่เราต้องหากำลังป้อนเข้าไปเท่านั้นเองกับโฆษณาสองในเรื่องศูนย์การเรียนรู้ชั้นสองจะมีคอมพิวเตอร์ค่ะ ชั้นสองจะมีคอมพิวเตอร์ถ้าสมมุติว่าที่นี่มันไม่มีศูนย์คอมแต่อาคารที่นู่นจะเป็นศูนย์การเรียนรู้จะมีคอมพิวเตอร์เราเคยสอนผู้สูงอายุเรื่องการใช้คอมช่วงโควิดเหมือนกันแต่ผู้สูงอายุที่อยู่แถวๆนั้นผู้สูงอายุที่ไม่ได้สูงอายุมากที่เขาขายของอยู่อะค่ะบางคนขายขนมบางคนแม้แต่ร้านทองแถวนั้นเขามาทำเขาก็ขายออนไลน์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอห้องข้างบนที่มีศูนย์อยู่แล้วเนี่ยถ้ามีกลุ่มหรือต้องการจะใช้ห้องหรือมีคนบรรยายหรือต้องการคนเนี่ยอันเนี้ยก็แจ้งมาได้
หนึ่งคือเราขึ้นทะเบียนสถานบริการขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการติดตามเยี่ยมล่าสุดผู้ช่วยอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพลงตรวจเยี่ยมแล้วก็ของเราเป็นที่แรกของประเทศไทยเป็นที่เดียวค่ะซึ่งของเราผ่านมาตรฐานทุกอย่างซึ่งเขาให้คำแนะนำว่าของเราเนี่ยสามารถเปิดเป็นโรงพยาบาลของผู้สูงอายุได้เลยซึ่งให้บริการกับผู้สูงอายุของเราเพราะว่าบางทีเนี่ยผู้สูงอายุที่เขาบอกว่ามีทางด่วนช่องทางด่วนของโรงพยาบาลบางทีเราอาจจะไม่ได้รับบริการตรงส่วนนั้นจริงๆก็เลยอยากเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุซึ่งตอนนี้เราขอหลักฐานอยู่ว่าจะขึ้นทะเบียนยังไงบ้างซึ่งจะดูคือเพื่อที่จะช่วยทางฝั่งนี้ค่ะแล้วก็อันที่สองพวกเราไปสอบขึ้นทะเบียนเป็นผู้ดำเนินการหมดแล้วซึ่งเราสามารถที่จะเปิดได้แต่ปัญหาว่าที่เปิดไม่ได้ณปัจจุบันคือมันมีปัญหาข้อระเบียบเมื่อปี 62 ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า ประกาศอยู่ค่าใช้จ่ายเนี่ยค่ะมันไม่มีที่มาที่ไปทางนิติกรก็เลยให้เรายกร่างใหม่โดยที่ว่าทำหนังสือไปทางนิติกรแล้วซึ่งต้องเอาเข้าข้อบัญญัติใหม่ว่าการเก็บ800เนี่ยที่มาที่ไปยังไงก็คือเราใช้เป็นระเบียบของการให้บริการสาธารณะโดยมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมแล้วเราปรับเป็น 1,000 บาทเพราะว่าคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยมันประมาณ 1,900 กว่าบาทต่อวันซึ่งทีเนี้ยเราก็เลยจะขอปรับเป็น 1,000 บาทตรงนี้อยู่ในระหว่างของการยกร่างข้อบัญญัติซึ่งต้องรอผู้บริหารเข้าประชุมล่าสุดอ่ะจริงๆแล้วก็จะเข้าประชุมตั้งแต่เมื่อกลางเดือนที่แล้วแต่พอดีว่าผู้บริหารยังไม่พร้อมกันทีนี้นิติกรก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอ ยกร่างตรงนี้เสร็จแล้วหลังจากนั้นประกาศให้นายกสามารถลงนามในประกาศของพวกเราได้แล้วก็จะให้พวกหนูอ่ะเขียนระเบียบและประกาศแล้วก็ค่าใช้จ่ายทุกอย่างอีกทีนึงเพื่อให้นายกลงนาม
โอเคเดี๋ยวป้าเดี๋ยว อีกช็อตนะนี่อีกช็อต